แล้วผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยผมนะอยู่ผมที่เกม LINE rangers นะฮะ โอเค ฉลองโคลาโบก็อบลินสเลเยอร์นะผมนะ นักธนูเอลกาติสไม่ใช่แล้ว น้องเอลของเราเนาะโอเค ไปรับตั๋วกาชาด้วย อันนี้ ร่วมทำแบบทดสอบเกี่ยวกับระบบ guild war โอเคก็สามารถไปลองทำได้นะผมนะ เพื่อรับตั๋วกาชา5 ตั๋วเนาะ นี่ มา4มา5ตัว มีนักบวชหญิงนะฮะ โอเค มาพูดถึงกิจกรรมเลยผมเพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบ4ชนิด นะ ก็ลองไปสุ่มดูได้ผม นี่คือกล่องการันตีเนาะเปิด7ครั้งก็สุ่ม4ตัวเนาะ เปิด15ครั้งก็สุ่มอีก4เปิดอีก30ครั้งก็ลุ้น2ตัวโหดนะผมนะ <laughs> ก็ใครอยากเปิดถึงแค่ไหนอะไรยังไงก็เชิญเลยฮะตามสบาย มีเกียร์6ชนิดนะผมนะ มี3อัน6 3อัน7ดาว แล้วก็3อัน6ดาว เนาะ โอเค เรื่องของเกียร์เนี่ยก็มี การันตีเหมือนกันเลยนะครับ ดาวเคราะห์ ตัวฟรีก็มีเหมือนกันเนาะใครที่เล่น ID ใหม่ก็ ไปตีทุกวันได้นะฮะ เพราะว่ามันจะแจกเกียร์ แล้วก็ พวกเลเวลด้วยเนาะ ก็ ต้องเก็บนั่นแหละ ก็มีแค่นี้เนาะ นี่คือ buff ของในเดือนนี้เนาะ stage วิ่ง เพิ่มพลังโจมตี 50% แล้วก็ ลดแร่เนาะ โอเค มาพูด ถึง skill ของ แต่ละ ตัวเลยดีกว่าเนาะ จะเป็นยังไง โอเค มาพูดถึงตัวฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ ตัวฟรีผมนะ เป็นธาตุไม้ความว่องไวนะผมนะ ตัวฟรีตำแหน่งยืนได้เลยนะผมนะ เคลื่อนที่ก็ได้ผมนะ ความเร็วในการโจมตีก็พอได้นะครับผมนะ แร่ธาตุก็ ใช้ได้ แต่ว่า cooldown ranger นานไปหน่อยนะครับผมนะ cooldown ranger เยอะ ก็ถือว่าพอได้นะผมนะ ส่วน skill ที่1นะครับผมนะ ก็เป็น skill damage นะฮะ ส่วน skill 2เป็น buff วิ่งแล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตีนะ ก็ถือว่า ได้เลย โอเคเลยนะครับผม ความสามารถ hyper ก็ คืนแร่นะผมนะ ก็ ดีเลยครับผมตัวฟรีตัวนี้ โอเคผมนะ นักบวชอลิซาผมนะ ก็ เป็นตัวธาตุไฟ พลังนะผมเนาะสายพลัง ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวชน ใกล้ แบบหลักๆแต่ว่าเคลื่อนที่กับตีไว ถือว่าใช้ได้นะผมนะสำหรับ ตัวชนตัวนี้นะผมส่วน skill ที่1 buff หน้าป้อมแน่นอนผมนะ buff เกาะเลือด buff วิ่ง skill ที่2นะผมนะ damage แต่ไม่ทะลุ และก็ลด status ต่างๆ ความสามารถ hyper ก็ Last Attack เหมือนกันนะฮะ โอเค ตัวถัดไปเลย เอาแล้วผมนะก็มาดูตะลุงหนวดขาวกันต่อเลยนะฮะโอเค ก็ตัวนี้ผมนะเป็นตัว damage ไหวพริบธาตุไม้นะครับตำแหน่งยืนผมนะก็พอจะใช้ได้อยู่นะผมนะแร่ธาตุก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับ skill ที่1นะผมนะ skill 1เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันก็เป็น skill พื้นฐานนะผมนะที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมนะไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นะ มา skill ที่2ผมนะก็เป็น damage ผมนะกระเด็นและไม่ทะลุ จบเลยมันไม่ทะลุแต่ก็ พอจะใช้ได้แหละนะ ความสามารถ hyper ผมนะก็เป็น last attack เหมือนกันหมดเลยนะโอเคโอเคมาพูดถึงตัวถัดไปเลยดีกว่านะนักบวชหญิงนะครับผมนะเป็น สายไหวพริบธาตุน้ำนะผมนะก็มาดูเลยดีกว่าตำแหน่งยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ320จุดเนาะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าไปหน่อยนะ61 skill ที่1นะก็ buff หน้าป้อมแน่นอนนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็เป็น buff heal เลือดเนาะแล้วก็ buff หลบหลีก skill นะครับ buff พื้นฐานนะครับแล้วก็ stun ทะลุและลดอัตราการหลบ skill ครับผมนะ มีทั้ง buff พื้นฐานแล้วก็ เป็นตัวป่วน skill ด้วยเนาะก็คือ stun นั่นแหละนะครับผมนะก็ค่อนข้างดีเลยครับความสามารถ hyper ผมนะก็ last attack เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะ เอาแล้วผมนะมาดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะ Goblin Slayer นะผมนะเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชนค่อนข้างใกล้ผมนะใกล้ป้อมมากเลยนะผมนะเลย นะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งเร็วโจมตีเร็วนะครับผมนะแต่เสียอย่างเดียวผมนะก็คือใช้แร่ธาตุค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับแต่ถ้ามีพวกเกียร์ลดแร่2จุด 3จุดอะไรแบบเนี้ยก็ จะได้ขึ้นนะผมนะมันก็จะใช้งานได้ดีเนาะมันพูดง่ายๆคือต้องมีเกียร์ดีๆหน่อย ถึงจะค่อนข้างแบบ โหดเนาะ อ่ะพูดถึง skill ก็ต่อเลยดีกว่าเนาะ skill หนึ่งครับผมนะเป็น skill อมตะครับผมนะฮิวเลือดเกาะเลือดนะผมนะเป็น skill พื้นฐานเนาะและแน่นอนผมนะ skill เนี้ย buff หน้าป้อมแน่นอนนะครับ skill ที่2นะผมนะเป็น skill damage ทะลุ นะครับและก็มี การเปลี่ยนแปลงธาตุมืด ให้เป็นหลายธาตุนะผมนะ skill เนี้ยน่าสนใจป่ะ <laughs> ผมก็รู้สึกว่ามันก็แบบเฉยๆนะถ้ามันติดดีก็ดีผมนะโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัว Goblin Slayer นะครับ อ่ะมาพูดถึงการสุ่มตั๋วกาชาเลยดีกว่านะผมนะ ก็มีทั้งหมด181 181 ตัวนะ <laughs> ก็เป็น ID ที่ 4 นะสุดพิเศษของผมสมัครเพื่อมา เล่นโคลาโบรอบนี้โดยเฉพาะยังไงเอ่ยมาหรือเปล่าฉับเดียวเลยอ่าฮะ ไม่มานะครับ ก็จะเปิดกันยาวๆเลยเนาะ ตั๋วกาชานะผมนะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บรูบี้ ไว้รอเปิดเกียร์นะเดี๋ยวจะมาเปิดกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นสะสมตั๋วก่อน ไปอีกสัก 2-3 วันก่อนเนาะ ใครที่อยากจะเปิด ก็เปิดได้นะครับนะแต่ ต้องเปิดให้มันถูกช่วงเวลาละกันนะครับ อันนี้คือผมเห็นเขาเปิดได้เนาะผมก็เลยมาเปิด ลองมาเปิดดูนะผมนะเปิดเป็นตั๋วกาชานะ ถ้าเป็นเพจผมไม่แนะนำว่าให้เปิดนะ ผมแนะนำว่าให้ไปเปิด ช่วงจับคู่นะ เพิ่มโอกาสจับคู่นะช่วงไปเปิดในช่วงนั้นมันน่าจะ พอจะมีสิทธิ์ลุ้นได้นะครับ อันนี้คือจะมาเปิดแบบตัวกาชาให้ดูก่อนนะ เพราะว่า ID 4 ผมก็ได้ทำการแบบเก็บมาแบบ1 เดือนเต็มๆน่ะ โอ้โหโคนี่สโนว์บอร์ด โอเคแล้วก็เปิดไปชิวๆผมนะยาวๆนะครับถ้าใครสังเกตดีๆผมนะ ก็คือช่วงต้นคลิปเนี่ยจะสังเกตได้ว่า spoil ได้เลยเนี่ย ว่าผมได้นะครับผมนะ ใครสังเกตดีๆคือผมได้แล้วนะใครสังเกตดีๆนะ ใครที่ยังไม่ได้สังเกตก็คือจะลุ้นกับผมในตอนนี้ นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมาเป็นท่านผู้เฒ่าหนวดขาว <laughs> ผู้ใช้พลังวิญญาณนะครับ <laughs> โอเคกดไปยังไง ยังไง เปี้ยงอ้าว ไอโบใหญ่ โอ้โห มันมาแทบ จะใช้ไม่ค่อยได้เลยแฮะ โอเค เปิดกันต่อยาวๆเลย อ่าฮะเจมหน้ามืดมาแล้วไอชิบหาย โอเค หมูป่า ก็ต้องเก็บไว้เนาะ เพราะว่า จะเอาไว้อัพพวก เรนเจอร์เนาะ ขบวนการ7ดาวยังมาแบบ สุดยอดเลย โอเค รอบนี้ผมยังไง ผมคิดว่ามันต้องมาแล้วนะผมนะ โอ้โห นึกว่าจะมาปะโถ อันนี้รอบนี้ต้องมา เอ้ย มาแล้วนักบวชหญิงนะครับ ร่าง8ดาวด้วยนะครับ โอเค โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จ <sighs> ก็ค่อนข้างดีเลย โอเค แหม เป็นตัวที่ผมอยากได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเอาก็อบลินสเลเยอร์กันต่อนะครับ โอเคมา มันได้แล้วมันก็ต้องแบบ ไปต่อนะผมนะ ตัวกระชาก็เหลืออยู่ยังไง ไม่ได้ โอเค มา อันนี้เป็น ID ใหม่นะ มันก็น่าจะค่อนข้างง่ายนิดนึงเนาะ ใช่ปะหรือยังไง <laughs> โอเค รอบนี้ยังไงมาไหม 3 2 1 ความรู้สึกมา ความรู้สึกมันไม่มาไอชิบหาย อ่ะ แซลลี่รถเข็นยังไง จะเข็นให้กอบลินมาหรือเปล่า มาลุ้นดูกันครับผม โอ้โห เปิดกันอีกรอบดิอ้าย ลีอาให้ตายเหอะ ว้าย เอาไงดี เหลือ81ใบแล้ว ผมกลัวมันจะเปิดไม่ได้วะ Goblin Slayer เดี๋ยวลองเปิดอีกสักครั้งหนึ่งดูดิ เผื่อจะได้ มือลั่น มือลั่น โอเคมา ลองสุ่มดู จะได้หรือเปล่าฮัลโหลยังไงยังไงโอ้ยแซลลี่ทางไม่ชี้ชิบหาย <laughs> เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยฮัลโหล ฉันกำลังรอเรียกนายอยู่นะจ๊ะ กอบลินสเลเยอร์ ต้องมาแล้วฮัลโหล มันจะหมดเอานะตั๋วกาชาเราโอ้ยแซลลี่รถเข็นอีกแล้วมึงช่วยเข็น กอบลินสเลเยอร์ให้หน่อยก็ดีนะ ให้ตายเหอะ เดี๋ยวผมขอเอา นักบวชหญิงมาเรียกกอบลินสเลเยอร์ก็แล้วกันนะผมเอาตัวเรนเจอร์ออกแล้วก็ใส่กอบลินสเลเยอร์เอ้ยนักบวช หญิงไป จะได้ไหมนะ ถ้าได้ก็ ลองไปทำตามดู <laughs> เผื่อได้ โอเคมา ยังไง3 2 1ลองกันเปิดลองเปิดดูแซลลี่รถเข็นจะช่วยได้หรือเปล่าเข็นมาหน่อยนะฮัลโหล มันเกี่ยวกับแซลลี่รถเข็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ ยังไง เอ้ยมาแล้วแจ๋ว กอบลินสเลเยอร์8 ดาวธรรมดา สุดยอดเลย ไปเปิดดูได้นะครับผู้เล่นอย่าเปิดนะถ้าใครจะใช้ตั๋วกาชาก็ใช้ตั๋วกาชาเปิดก่อน <laughs> แต่รูบี้เอาไว้เปิด เอาไว้เปิดเพิ่ม อัตรานะผมนะ